เผยชีวิตไม่ง่ายของเบลล่าราณีกว่าจะเป็นวันนี้ได้ หลังดราม่าอย่างต่อเนื่องสำหรับนางเอกกันซีน รวมนางเอกมอม้ารวมถึงประเด็นของสาวมากกี้ มากกี้ตอบคำถามเรื่องจะไม่ขอร่วมงานกับดาราคนนี้อีก เพราะเคยโดนดาราคนนั้นพูดว่ามาดูกันว่าใครจะอยู่ในวงการได้นานกว่ากัน ซึ่งทำเอาโซเชียลหลายกลุ่มแห่จับโยงเป็นนักแสดงสาวเบลล่าราณี จนทางสาวมากกี้ก็ได้ออกมาสยบข่าวดราม่าว่าไม่ใช่ งานนี้เราจะพาไปรู้จักกับสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวที่ไม่เพียงแค่สวยอย่างเดียว แต่ยังมากความสามารถด้วย ซึ่งกว่าจะผ่านมาเป็นนางเอกแถวหน้าได้นั้น ต้องบอกเลยว่าชีวิตในวัยเด็กของเธอนั้นเรียกว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเบลล่าเป็นนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ โดยคุณแม่เป็นคนไทยและคุณพ่อเป็นคนอังกฤษ เธอเกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พศ 2532 ปัจจุบันอายุ 33 ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แถมยังคว้าปริญญาโทจากสถาบันเดิมมาด้วยเกรดเฉลี่ยสูงถึง 3.5 หากย้อนกลับไปในสมัยนั้น เป็นนักเรียนม.4 นั้น เธอเคยทำพาร์ทไทม์ตามห้างสรรพสินค้า ด้วยการเป็นเด็กเสิร์ฟ ทำงานยืนเป็นระยะเวลา 7-8 ชั่วโมง แทบจะไม่ได้พักเพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวนอกจากนั้นในช่วงที่เป็นนักศึกษาเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นดาวกิจกรรมตัวจริง เพราะเธอนั้นเป็นดรัมเมเยอร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยเบลล่าราณีได้เข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงปี 2554 ภายใต้สังกัดของทางช่อง 3 และมีผลงานการแสดงออกมาอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่จะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างจากการรับบทบาทจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งหลายคนนั้นยังจำภาพเบลล่าในบทนางเอก ซึ่งเธอก็ได้ก้าวข้ามมาเป็นนางร้ายด้วยเช่นกัน จนทำให้มีผลงานละครออกมาแทบทุกปี รวมถึงได้รับรางวัลในสาขามากมาย และเรียกว่ากลายเป็นที่รู้จักและขวัญใจของชาวไทยทั้งประเทศ จากบทบาทแม่กาลเกตจากบุพเพสันนิวาสจนกลายเป็นกระแสไวรัลการใส่ชุดไทยนั้นเป็นที่ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง และที่ผ่านมาเบลล่าเป็นนักแสดงที่มีความรับผิดชอบ พัฒนาฝีมือตัวเองมาเรื่อยๆ จนได้ฉายานางเอก 300 ล้าน ก็ถือว่าเบลล่าเป็นนักแสดงสาวที่มีข่าวฉาวน้อยมากๆ ก็ไม่แปลกที่สาวเบลล่าจะขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน